สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมหนุ่มก๊อตแซนสยามนะฮะ และในวันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาสัมภาษณ์คุณยายท่านหนึ่งที่อำเภอรัชดาจังหวัดตรัง นะครับสวัสดีครับคุณยายชื่อคุณยายอะไรครับ
นางจิ๊บ
คุณยาย
นางจิ๊บเดวิดนามน้ำพุน
ครับคุณยายอายุกี่ปีแล้วครับ
64
64 ปีนะครับคุณยายจิ๊บอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
16
16 ทับ
มาไม่ตับเลย
หมู่
หมู่อา
5 ตำบล
กลองปาง
กรอกปาง อำเภอ
ห้วยยอดจังหวัดตรัง
อะไรนะฮะ
ห้วยยอดเปิดรัตดาเลยนะตรงนี้นะ
อำเภอรัชดานะครับจังหวัดตรัง นะครับคุณยายมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนี่คุณยายเป็นอะไรครับ
แคทเด็กนู้นมันเจ็บเด็กต้นนี้นะไปแห้งกิน
อ๋อ
มันเป็นด้วยรุ่น
คือส้นเท้าแตก
มันโคกมาเองมันนี่ เด็กหรือมันกายขุนยานะตัวมันแก๊สเม็ดมันต่ำหัวก็
ส้นเท้าแตกนี่เป็นมานานหรือยังครับคุณยาย
หลังจากแก๊สหัวก็นี่แน่ปียิงได้มึงกกอยู่
ครับ
มันนวลแต่ว่าเนี่ยบีบนวลนี่ พวกบอม
ข้อเท้าบวมด้วย นะครับไปหาหมอบ้างไหมครับคุณยาย
น่าจบจัดก็ว่าหมอหน่อยดีไปมอน
คือถ้าหมอตรงไหนดีก็ไปตรงนั้นเลยไปหามาเยอะแล้ว นะครับแล้ว
สั่งลูกี้หม้อเลยไป
อาการเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ไป หามาหลายที่แล้ว
มันเจ็บ นั่นเดินก็ไม่ไกลได้เลยนู่นมันเจ็บปวดต้นนั้น
อ๋อเดินไม่ค่อยได้ด้วย
เรียกอย่างแก๊สหัวโก้เลยนี่
เจ็บหัวเข่าด้วยนะครับ
มันแก๊สแต่ใกล้เลยนู่นมันจะแก๊สเลยนี่ใกล้ขุนยาเนี่ยมันแก๊สเนี่ยนี่ แกแล้วเนี่ยกินน้ำมังคุดนี่น่าหนังจัวกัน
น้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยคุณยายพอหลังจากได้ดื่มแซนสยามเข้าไปเนี่ยอาการที่ว่าข้อเท้าบวมเนี่ยแล้วก็เจ็บเข่าเป็นยังไงบ้าง
มันแดงตะกี้มันแดงลงกินกี่ขวดอ่ะ11 2 ขวดไม่รู้
ก็คืออาการบวมที่ข้อส้นเท้าเนี่ยมันยุบลง
ไอ้ยก เด็ก
ดื่มมานานหรือยังครับคุณยาย
อะ
ดื่มมานานหรือยังครับ
ไม่นานที่อ่ะเจอกินกี่ขวดแล้วก็ ดูใต้แปนดูตั้งมามันโหนอะไรมันอยู่แก่นวลตั้งก็มาตรงไง
ถึงโหลหรือยังครับคุณยาย
ฮะ
ดื่มถึงโหลหรือยัง
14 ขวดแล้วจ้ากิน
อ๋อเกินโหลแล้วเนาะ
เรื่อยๆเลย
คุณยายได้ยินแซนสยามมาจากที่ไหนครับ
ไอ้ล้านเลยมาบอก
หลานมาบอก
ล้านแต่มันใกล้ น้ำมันอยู่แก่ปั๊มนู่น มันหน่อยก็กินให้อยู่กัน
ครับก็เลยลองซื้อให้คุณยายกินดูเนาะ
ถึงก็เอามากิน สร้างให้มันเอามาให้แต่อุ่นเหรกันตีโรคขวดก่อนนู่นตีล่างโรคขวดตีโรคขวดโรคขวด
อ๋อ สั่งทีละ2 ขวด
ตีโรคขวด
ครับ คุ้มค่าไหมคุณยาย
กุมกา
หลังจากที่เราเคย เรียกได้ว่าไปรักษามาหลายที่ไม่ว่าจะที่ไหนที่ดังๆ แล้วก็ไปมาหมดแล้ว
แค่มารอยกันที่เลวนี่ไม่ให้ ต้องมากินน้ำมังคุดนี่เนี่ย
ครับ นี่คุณยายอยากจะฝากบอกอะไรถึงคุณผู้ฟังที่กำลังฟังรายการแซนสยามอยู่ขณะนี้ไหมครับ ฝากบอกว่ายังไงบ้างอ่ะ
rồi sao màกินให้กระบอกปโตโตแล้วบอกเปื่อนเปื่อนไว้
อ่า
อันนั้นลั่นเบาติกินว่าบอกมันกินลำกับบอกนอกก็มัน
ครับ
ก็ลั่นเบาเนี่ยลูกตดนี่เลยแต่ติป้ามันนี่เนี่ย
อืม
มันกิน
นี่ที่นี่ที่บ้านคุณยายอยู่เขาเรียกหมู่บ้านอะไรครับบ้านอะไร
บ้านหนองยุ่น
อ่ะนี่บ้านหนองยุนนี่คุณยายถ้าดื่มดีแล้วบอกในหมู่บ้านบ้านหนองยุนต่อเนี่ย
อันนั้นที่ว่านัวคุณนัวแต่กินอยู่ตรงคุณลูกแกปีรัก
ครับ
กินโตกัน
กินต่อกันด้วย อืม
นั่นแกว่าแกไม่นอนไม่รับแล้วบอกว่าเม็ดน้ำยามังคุดนั่นกินน้ำมังคุดนั่นแกนอนรับ
ครับดื่มน้ำมังคุดเข้าไปนอนหลับสบายดี ทานอ่ะ
นั่นแกว่าร่างไอ้ล้านนี่เอามาให้เราจังหวะ
อืมทานอาหารอร่อย
มันมีวันแต่ว่านางกินยาน
อืม
ปกติ
ครับ คุณยายทำปกตินี่คุณยายทำงานอะไรหรือเปล่าครับ ทำไร่ทำสวนหรือว่าทำยางหรือเปล่าครับ
ยางยึดแต่หน้าเลยนี่ขึ้นกวนไม่รถว่าก็
อืม
เด็กตับจัดแล้วตามมันกลางบ้านลูกแจ็คมันนะ
ครับ ครับ นี่ก็ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะกันเนาะในทางบริษัทสยามก็ขอขอบพระคุณคุณยายนะที่ให้ได้เดินทางมาสัมภาษณ์ในวันนี้
วันนี้เราทำต้นไม้เลยแต่ว่าไปมาไม่ตึงกันแต่ว่าได้สปริงเกอร์ไม่ตึงกันแต่รถข้างข้างริน
ครับ
วันเขาต้นหยิบต้น
ครับ ดีครับที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงกลับขึ้นมานะครับ ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณก้า